ให้รับ
โอ้
ให้รับไปก่อน
สาธุ
ท่านจะมีเรื่องปรึกษาอะไรกับท่านไม่รู้
โอ้
ว่าจะ
โอ้
กูไปมีเรื่องกูก็คือบ่เคยเห็นหน้าพระพุทธเจ้า
<laughs> หลวงปู่ก็ได้ หลวงปู่
ก็ว่าที่นี่
โอ้
มีเรื่องมีราวอีหยัง คือบ่ได้สร้างปัญหาโทษอีหยัง
โอ
ก็ว่าที่นี่
้ สาธุ
ก็ไปนะไปนำเขานะไป
จ้ะจ้ะ
เขาก็เชิญมุ่นขึ้นสร้าง สร้างนี่คันว่าเป็นตัวดิบๆกับไปคือเชียงจักรเนี่ย
อ๋อเป็นจึกจักจึกจักไปติ
ว่า
มันเป็นจั่งใดปู่ไหล
เคียง
ขึ้นไปแล้วว
ไปเลยติปู่
เคียงจักร
ีบ่เร็วกว่าเชียงจักร
โอ
ลอยเลยมีแต่วันลอยเลย
เชียงยนต์
้
คือตั้งสวรรค์
เร็วกว่าเชียง
เร็วกว่าแสงกว่าแสงไปอีกอะติ
โอ้โหเร็วกว่าลมกว่าพัด
โอ้ โอ้
เหาะเลย
ไปวิ่งเลยเนี่ยมิดเลย
โอ้
ไปก็เขาก็บอกว่า
ลุกขึ้นถ่ายรูปรวมๆไว้ในของจากของปู่
ที่นั่นเป็นมองหัน มิตินี่เป็นที่นี่
อา
มิตินี่เป็นตัวนั่น มิตินี่เป็นตัวนั่น
อา
เราก็เลยถามเขาว่าในโลกในสามภพสามโลกเนี่ยมีจักมิติ
สาธุ
เราก็เลยถามเขานะ
จ้ะๆหลวงปู่เป็นจั่งใด
เขาบอกว่ามีอยู่นี่บ่หลายดอก
อ้อ
มีอยู่แค่16มิติ
โอ้16มิติ
ถ้าจะรับทั้งน้อยทั้งใหญ่ก็มี 448มิติ
400มิติ โอ้จำแน่ช่วยกันจำแน่
เขาว่า
โอ้448แต่ถ้าใหญ่ๆนี่16 16มิติ
มิติที่เดือดร้อนที่สุดมี16มิติ
เดือดร้อนที่สุด
เดือดร้อนที่สุด16มิติ
มันนับได้ไสล่ะเอาก็นับมาที่ล่ะว่าซั่น
จ้ะ
ก็นับมาแต่สันชีวานรกว่าซั่น
โอ
กาล้สูตตานรก โลรุวานรก
โอ้
มหาโลรุวานรก ตาปานรกมหาตาปานรกไลมาติก็แล้ว
อื
เพิ่นว่า
มโอ้เขาเอิ้นมิติ
ก็เรียกว่าเป็นมิติมิติ
โอ้ เออๆๆ
จะทนทุกข์ทรมานที่สุดคือ16มิตินี่
อืม อืม
โทษมหันต์ก็คือ ฆ่าพ่อตีแม่ฆ่าซี่ตีพามนี่ที่เขาก็ว่าที่ไหน
อ๋อค่ะ
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตที่เขาก็ว่าที่ไหน
อ๋อเจ้าค่ะ
เราก็ว่า
อืม
แม่เราบอกกับ
อันนี้เที่ยที่หนึ่งที่หลวงปู่ได้ไปจ้ะแล้วหลวงปู่ได้พ้อพุทธองค์บ่บัดนี้เที่ยที่หนึ่ง
แค่ที่หนึ่ง แค่ บ่ทันถึงไปถึงแต่ว่า แดนสุขา
โอ้
มาถึงแดนสุขา ก็ที่นี่ มาถึงแล้วก็ บัดนี้เขาก็ว่า มานี่ก่อน
เจ้าค่ะ
ฟังธรรมสักหน่อยแล้วก็กลับ
อ๋อ
เพิ่นก็เลยว่าเท่านั้น
โอ้ได้ฟังบ่เจ้าค่ะ
ก็ได้ฟังธรรมแต่ก็บ่เห็นโตเพิ่น
ได้ยินแต่เสียงติเจ้าค่ะ
ได้ยินแต่เสียง
โอ้เพิ่นว่าจั่งใดหลวงปู่ธรรมนั่น
ทุกอย่างที่คณะหน้าเพิ่นจะพูดมันหลายแบบธรรมนะ
อ๋อ
เพิ่นก็บอกแสดงในรูปในนามเฮานี่ละหลาย
อ๋อ
ธรรมะอยู่ใกล้ๆนี่เพิ่นว่าจังได๋
อ๋อค่ะ
หากคนรู้จักอยู่ธรรมะก็คือธรรมะ
อืม
ให้เห็นธรรมชาติอยู่เกิดแล้วก็ดับไปเพิ่นก็ว่าจัง
สาธุสาธุสาธุ
มันบ่มีหยังเพิ่นว่าจัง
อืม สาธุสาธุค่ะ อ๋อ
เพิ่นก็นิมนต์อีกกลับเถอะ
อ้อ
ได้เวลาแล้วเสียงออกมาแต่พุ่น
อ๋อค่ะ
เฮาก็บ่เห็นโตผู้สั่ง
ค่ะ
ท่านได้เวลาแล้วกลับไปเลย มาได้ เกือบ3 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
โอ้
กลับขึ้นมามัน4 คืนเลยเนี่ย
หลวงปู่เจ้าขาตอนที่หลวงปู่ไปนั่งฟังธรรมน่ะมันมีต้นไม้ต้นภูเขาเหล่ากาคือเฮาบ่
บ่มี
ว่างเป็นคือสุญญากาศบ่
มันเป็นแต่ภูเขาสิ่งที่จะว่างเปล่าไปเลย
อ๋อ
มันเป็นภูเขาแบบแต่หินนะบ่มีไม้
โอ้
แบบหินภูเขาก็เปรียบเสมือนมีไฟลุกอยู่ตลอดนะ
โอ้ที่เขาเอิ้นแดนสุขานี่บ่ค่ะ
มีไฟลุกมีที่เย็นที่ร้อน
อ๋อ
บ่มีไผปรุงแต่งมันเกิดไปตามระดับนั้น
มันเกิดขึ้นเองอ๋อ
ถ้าใครทำที่ร้อนก็ไปดูที่ร้อนล่ะ
ของปู่
ถ้าใครทำอยู่ในโลกอันนี้เป็นร้อนก็ไปอยู่ที่ร้อน
อ๋อ
บ่มีความสุขแล้วก็ดิ้นรนทนทุกข์ตะเกียกตะกายอยู่จังซั่นเอง
อ๋อ
ถ้าลงไปที่ร้อนสุดๆก็มีน้ำเดือดเสียดร้อนอยู่ฉะนั้น
อ๋อ
ไปอยู่ต้นโดนมีบอกบัวบานเกิดบอกบัวกิจ ผู้โทษแล้วก็ข้างอยู่ดอกบัวใบนั่นก็เป็นหมื่นเป็นแสน
อ้อ
ว่าถนนก็หุบลงเดือดลงใส่น้ำกันท่องแดงน้ำกดแต่งแต่ละ
อ๋อโอ้
ละลายทนทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ดับขึ้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับขึ้นอยู่ฉะนั้นเอง
มีเกิดกับดับแค่นั้น
มีอยู่ฉะนั้น
เออสาธุเออ
ไปที่สองก็ไปได้6 คืน
บัดนี้เขามาส่งหลวงปู่ก่อนว่าแต่เขามาส่งบัดหลวงปู่สิฟื้นเขาส่งเขาจั่งใดเจ้าค่ะ
มาส่ง บ่ส่งเขาเขาก็บอกว่า
บอกว่าจั่งใดเจ้าค่ะ
เขาก็บอกว่าฝ่ายยังก็อยู่บ่ได้ดอก
โอ้
ได้ยังก็อยู่บ่ได้ดอกท่านไปเถอะท่านเหนือกว่าอยู่หมู่นั้น
โอ้ โอ้สาธุ
เข้าไปเขาก็ว่าซั่น
โอ้หลวงปู่ก็รู้เมียเลย
ก็เข้าไปก็เข้าไปซื่อๆนี่แหละเข้าไปที่
โอ้สาธุ
เขาก็ว่าเราตื่นหายใจ
อืม
หมอ ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์เขาเนี่ยเขาก็ว่า หมอ แปลกแปลกแล้ว
เออ
เพราะว่า คนทำไม ตายแล้วทำไมกลับคืนได้สมัยนั้นนะ
เออจ้ะ แต่เขาบ่ได้ฉีดร่างกายเราแม่นบ่ปู่ตอนเสียไป
บ่ได้ฉีดดอก เขาบ่เพิ่นบ่ให้ฉีด
เออ
หลวงปู่เทศบ่ให้ฉีด
โอ้สาธุ บัดนี้เที่ยที่สองปู่เป็นจั่งใด
ตอน ที่สองเพิ่นก็บ่ให้ฉีด
จ้ะ
ไป6 คืน อันนี้เขาเอาเรียมารับ
โอ้ มากับน้ำหรือลอยมาอากาศ
มัน บ่มีน้ำมันเป็นเรีย
มากับอากาศเลย
หง
เรือหงโอ้
เรียหงมารับเนี่ย
สูง
นั่งได้ไป800 กว่าคน
ว้า
เรียลำเนี่ย
ด สูงขึ้นกว่าเก่าเดะนี่เนาะ
สูงลองได้
แต่กี้ช้างเดะนี่หลวงปู่ขึ้นสูงขึ้นแล้วเดะบัดนี้
ไป 6 คน ไป6 คนเนี่ย
โอ้
โอ้ไปอัน6 คืนนั่น
ค่ะ
ก็ไป800 กว่า